เรา เราเรียกว่าอะไรบอกได้เลยว่าคุณเข้ามาร้านซูรุซูรุเนี่ยคุณสั่งถึงแม้ว่าบะหมี่ไทยจะราคาห้าสิบกว่าบาทคุณกลับบ้านเนี่ยคุณอิ่มแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้หวงเครื่องเลยเราใส่กันให้เต็มที่เรา
ครับ อืม ฮะ
อย่างที่บอกเราเน้นเน้นคุณภาพแล้วก็เน้นทางโภชนาการนะคะแล้วก็เอ่ออย่างจนถึงไทยเนี่ยเริ่มต้นที่ห้าสิบกว่าบาทแล้วก็เป็นเกาหลีญี่ปุ่นอินโดก็จะไล่ขึ้นไปจนถึงถึงสองร้อยก็มีเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่อยู่ข้างหน้าท็อปปิ้งตรงนั้น
อืม ฮะ ครับ อืม วัตถุดิบ ฮะ อ๋อแต่วัตถุดิบมันวัตถุดิบของบ้านเรา
ค่ะ วัตถุดิบบางตัวเนี่ย
ครับ
ก็เป็นของต่างประเทศเลยที่นำเข้ามาเพราะว่าเอ่ออย่างบะหมี่สำเร็จรูปเราที่อย่างที่บอกเราต้องการที่จะทำให้มันเหมือนหน้าซองจริงๆ
อืม ฮะ
อย่างของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีบะหมี่ปูฮอกไกโด
ครับ
เราก็ปูมาจากฮอกไกโดจริงๆ
โอ้เอางั้นเลย
ใช่เอาอย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าเอ่อท็อปปิ้งเนี่ยจะเยอะมากอย่างเช่นจะมีไข่ปลาแซลมอนไข่กุ้งปลาแซลมอนลมควัน
อืม ฮะ
แล้วก็เรานอกจากนั้นเราคือเราศึกษาวัฒนธรรมของตัวบะหมี่แต่ละตัวด้วยเขามีเรื่องราวนะคะ
ครับ
บะหมี่แต่ละตัวนี่มีเรื่องราวอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยสมมติว่าเกลือจังหวัด เอ่อซัปโปโรดังเขาก็เอาเกลือจังหวัดเนี้ยมาทำราเมงเลย
อืม อ๋อ
แล้วทำใส่ซองเพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่บอกค่ะทัศนคติของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะแบบติดลบนิดนึงกับตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่าเอ้ยผงชูรสเยอะ
ครับ อ่าครับ
อะไรแบบนี้แต่ว่าของ ตัวญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขา concern พูดได้เลยว่าเรื่อง healthy มากๆสุขภาพเนี่ยเขาเน้นเลยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีชูรส
อ่าครับ เอาไม่มีชูรสละเดี๋ยวนี้บะหมี่สำเร็จรูปไม่มีชูรสละ
ใช่เขาจะไม่มีชูรส ของใช่ของต่างชาติเนี่ยเขาจะไม่มีชูรสเพราะฉะนั้นเราการที่ไม่มีชูรสเนี่ยเราจะได้วัตวัตถุดิบที่เป็น
ครับ
original ต้นตำรับรสชาติเนี่ยต้นตำรับเลยจากของตัวแต่ละประเทศเสร็จแล้วเรามาใส่ท็อปปิ้งหรือว่าเรามาใส่วัฒนธรรมที่เขาทานกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
อย่างคือเอ่ออย่างของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะเราก็แล้วแต่ใส่อย่างคนไทยแคบหมูหนังปลากรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่เขาจะทานกับพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอะไรเยอะมากของเกาหลีเนี่ยจะมีอะไรเยอะมากอย่างเช่นกิมจิราเมงกิมจิใส่กิมจิจริงๆเลยอย่างนี้เลย
อืม ครับ ครับ อ๋อฮะฮะเอาอย่างอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นบะหมี่ของไอ้บะหมี่สำเร็จรูปของไทยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ปรุงเหมือนหน้าซองที่อยู่ในซองบะหมี่สำเร็จรูปของไทยด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ก็คือหน้าซองเป็นยังไงสมมติว่าหน้าซองเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำได้กุ้งแม่น้ำจริงๆ
ครับ ฮะ
ค่ะหน้า
อ๋ออย่างนี้ก็แวร์ราคามันก็จะ vary ตามหน้าซอง
ใช่ ถูกต้องค่ะก็คือแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยยังไม่ยังไม่แบบพอใจยังไม่สะใจว่างั้นเถอะ
นะครับ ครับ
ก็สามารถ add topping เพิ่มขึ้นได้อยากจะใส่อะไรเพิ่มใส่ได้เลย
อืม อืมฮะฮะฮะก็มีเมนูให้เลือกหลากหลาย
ค่ะ ใช่
อ๋อนี่ก็แบบเป็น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 เทคนิคธุรกิจเหมือนกันนะฮะที่แบบผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าเราเราเราขายตามหน้าซองเราทำให้ทำให้ดูเหมือนได้
เมนู ค่ะใช่
ฮะ
คือมันเป็นเรียกว่าอะไรคะคืออย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะเกาหลีอินโดเราไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องไปถึงที่นู่น
ครับ ครับ
เราอยากทานอูด้งจังหวัดเนี้ยของญี่ปุ่นซึ่ง เราจะทำยังไงมาทานที่ซูรุซูรุได้เลย อยากไปอินโดอะไรดังหมี่โกเล้งเหมือนมาเหมือนมาบ้านเราค่ะผัดไทย
อืม
มาเมืองไทยต้องทานผัดไทยไปอินโดต้องทานโกเล้งเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปอินโดค่ะมาที่ซูรุซูรุมาทานโกเล้งที่ซูรุซูรุได้
อืม ฮะ ฮะ อ๋อฮะ มีบะหมี่สำเร็จรูปกี่ประเทศครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้มีสี่ประเทศนะคะ
อืมสี่ประเทศแต่หลากกี่ชนิดนะฮะ
มี สี่ประเทศแต่ร้อยกว่าเมนูค่ะ
ร้อยกว่าเมนู
ใช่ค่ะก็คือขึ้นเมนูเนี่ยจะขึ้นตามหน้าซองเลย
ฮะ อืมก็คือก็คือร้อยกว่าเมนูนี่คือก็คือร้อยกว่าชนิดของซองเลย
ร้อยกว่าชนิดใช่ค่ะซึ่งจะแล้วมันก็จะมีมาใหม่ไปเรื่อยๆจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเป็นเทศกาลอย่างที่ผ่านมามีเจใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
คนไทยทานเจกันเราก็มีบะหมี่เจ
อ่า อ่าบะหมี่เจฮะ
ค่ะใช่เราก็ร่วมด้วย
อ๋อก็จะทำใส่เต้าหงเต้าหู้อะไรไปแทน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อฮะ เราแล้วแล้วของทางคุณของคุณวานี่ทำบะหมี่ยี่ห้อ ยี่ห้อซูรุซูรุเองด้วยไหมครับ
อ๋อเรายังไม่ได้ทำลงไปทำถึงขนาดว่าบะหมี่ยี่ห้อซูรุซูรุนะคะแต่ว่าเราจะมีเอ่อเมนูที่สำหรับคนไทยเลย
ฮะ ครับ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยรักสนุกเน้นแล้วก็ชอบแชร์
ครับ
แชร์ประสบการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำขึ้นมาคือเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคนไทยเนี่ยแหละมาแต่ทำให้เป็นบิ๊กโบซึ่งชามจะใหญ่มาก
ครับ ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเราสามารถทานกันได้ประมาณห้าหกคน
อ๋อเอาแบบ earthquake อะไรแบบประมาณนั้นเลย
ใช่คือใหญ่มากๆเลยเพราะว่าคนไทยเนี่ยอย่างที่บอกรักสนุกแชร์กันคนไทยรักกัน
อื
นะคะก็เลย
มฮะฮะฮะ
เราเลยเกิดไอเดียตัวนี้ขึ้นมาให้คนไทยเนี่ยมาร่วมกันนะคะทานค่ะ
ครับ อืม ฮะโอ้โหน่าสนใจมากเลยอย่างผมฟังฟังดูนี่เราต้องมีการแบบ invented idea อะไรออกมาตลอดเวลาเลย
ใช่มันเริ่มตั้งแต่ตัวตอนแรกๆก่อนเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มาขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียว
นะฮะ ครับ ครับ
แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างของคนไทยมาอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากทานต้มยำกุ้งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมืองไทยก็เลยเป็นบะหมี่ต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮะฮะฮะ
อย่างของอย่างที่บอกว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะสื่อสารวัฒนธรรมตรงนั้นออกมาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้อย่างไร นะคะ
อืมครับผม
จะนอกจากนั้นตัวเนี้ยที่ตัวรสชาติเนี่ยจะบอกเกี่ยวกับตัวบะหมี่แล้วเกี่ยวกับที่มาแล้ว
ครับ
ชามที่ร้านชามภาชนะที่ใส่เนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
ก็จะตามวัฒนธรรมนั้นๆเหมือนกันอย่างเช่นคุณมาคุณหยิบบะหมี่ของเกาหลีมา
ครับ ครับ
คุณก็จะได้ใส่ ชามที่เป็นเกาหลี
ครับ
ถ้าหยิบของญี่ปุ่นมาก็จะได้ชามญี่ปุ่น
อ๋อฮะ
หยิบชามหยิบไทยมาก็จะได้ชามไทย
อ๋อฮะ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  silverware อะไรก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ ซึ่งเราจะได้ ใช่ feeling ของคนที่บริโภคเนี่ยจะได้ feeling นั้นเลยอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงที่ไหนที่ไหนมาที่นี่ก็ได้
ครับ อ๋อฮะฮะ
ได้ทุก feeling ค่ะ
ฮะโอ้โหขายทั้งมีเรื่องราวด้วยแล้วก็ขาย feeling ด้วย
ใช่เรามีเรื่องราวใช่ค่ะถูกต้อง
ฮะ ราคาก็จะ vary ตามท็อปปิ้งไป
ใช่ราคาจะขึ้นอยู่กับตามท็อปปิ้งเลยเพราะว่าท็อปปิ้งบางตัวเนี่ยอย่างที่บอกคือ
อ๋อฮะ
ราคามันก็คือมาจากต่างประเทศเงี้ยราคาจะสูงหน่อย
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ฮะ
ค่ะใช่แต่ว่าอย่างของคนไทยอย่างเงี้ยก็จะไม่แพง
ครับก็แวรี่ตั้งแต่ห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาท
ค่ะ ค่ะใช่
โอ้น่าสนใจมากเลยครับตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
เพิ่งจะเปิดได้นะคะที่ Paradise เพิ่งเปิดตัวไป
ครับ
ค่ะได้เดือนกว่าๆเองค่ะแต่ว่า
อืมกระแสตอบรับก็คงค่อนข้างดี
กระแสตอบรับดีมากคือคนให้ความสนใจเยอะมากแล้วก็แม้กระทั่งตัวผู้บริโภคเองแล้วก็ตัวคนที่สนใจแฟรนไชส์ด้วย
อืม ครับ
คือให้ความตอบรับดีมากเราก็เลยตอนนี้ก็กำลังจะขยายอะค่ะก็คงภายในปีหน้าก็จะเห็นอีกหลายสาขา
ครับฮะแล้วนั่นเป็นช่วงที่สองนะครับยังไงเดี๋ยวเราต่อช่วงที่
ค่ะ
3 สักครู่ครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับผมยังอยู่กับคุณรุ่งทิวานฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้คุยน่าสนใจมากเลยครับกำลังต่อกับที่เรื่องตัวแฟรนไชส์พอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างร้านของคุณพรทิวา
ค่ะ
อ่ะฮะ
ก็เอ่อตัวเนี้ยค่ะรูรูปแบบร้านเนี่ยของแฟรนไชส์เนี่ยก็คือรวมรวมทั้งของเราด้วยเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะเป็นรูปแบบก็คือเหมือนชามบะหมี่เนี่ยเป็นโมเดลเลยนะคะตั้งอยู่เลยมีตะเกียบมีอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคนเห็นเนี่ยคือเดินมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นชามบะหมี่นะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืมฮะฮะฮะ
ก็จะเป็นได้รูปแบบนี้เลยสมมุติว่าสำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ซึ่งใช่
อ๋อก็ก็มีเอกลักษณ์ดี ฮะอันนี้คิดเองเลยวะครับ
ค่ะ ใช่อันนี้ก็คิดเองทางทางเราคิดเองให้
อ๋อฮะก็คือคนคน
ให้กับ เราจะออกแบบให้เลยทั้งหมดเลย
คนที่คนที่เป็นแฟรนไชส์ซี่ไปก็จะเราก็จะมีการตกแต่งร้านให้เป็นลักษณะนี้
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะตกแต่งให้ซึ่งร้านแฟรนไชส์เนี่ยคือมันก็ไม่ไม่จำมันจะมีหลายไซส์นะคะ
อ๋อฮะ ครับ ครับ
ไซส์ที่เห็นอยู่นี่เป็นไซส์ใหญ่สุดห้าสิบกว่าตารางเมตรแต่ว่าแฟรนไชส์เนี่ยบางคนเนี้ยเออเขาไม่อยากลงทุนเยอะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นยี่สิบกว่าตารางเมตรก็สามารถทำร้านซูรุซูรุได้
อืมฮะ
ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดห้าสิบกว่าตารางเมตรค่ะ
ครับมีเป็นลักษณะรถเข็นด้วยไหมฮะ
เออไม่เป็นรถเข็นค่ะแต่ว่าเราจะทำเหมือนกึ่งรถเข็นของประเทศญี่ปุ่น ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเราไปที่ญี่ปุ่นอย่างนั้นนะคะก็คือจำลองมามีบาร์เป็นนั่งเป็นก็เป็นบาร์เป็น
อ๋อฮะฮะ ครับ อืม
shelf อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ให้ผู้บริโภคทานซึ่งของซูรุเนี่ยก็สามารถ
ครับ
take away กลับบ้านได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อฮะฮะ
อย่างแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะของซูรุซูรุเนี่ยค่ะเราก็ดูแลกันนาน
ครับ
จะแตกต่างจากแฟรนไชส์ซึ่งแบบว่าแต่ละที่ที่เขาขายแฟรนไชส์กัน
ครับ
ซึ่งเราจะคิดเผื่อลูกค้าเผื่อตัวแฟรนไชส์ซีไว้ทั้งหมด
ครับ
อย่างเช่น contract ของเรานะคะก็คือทั้งหมดสิบปี
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าคนคนแบบสิบปีทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปัญหาแฟรนไชส์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีเยอะมากเลยอย่างเช่นสมมุติว่าเกิดขายดีไปขายดีไปเสร็จตัวเจ้าของบริษัทไม่ยอมเซ็นสัญญาต่อทำยังไง
ครับ อืม อืมฮะ
หรือบางทีขายขายไปแต่สัญญาเช่าห้างเช่าพื้นที่หมดแล้วส่วนใหญ่สัญญาสัญญาเช่าพื้นที่จะสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
หมดแล้วแต่ว่าสัญญาแฟรนไชส์ที่เซ็นไว้อยู่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่หมดทำยังไงไปเซ็นสัญญาห้างต่ออะ
อืม ครับ
พอไปเซ็นห้างต่อสัญญาห้างยังไม่หมดสัญญาแฟรนไชส์หมด ทำยังไง
อ่าครับ ก็ต้องต่อสลับวางกันไปเรื่อย
ก็สลับกันไปใช่ต่อก็คือทำให้นักลงทุนเนี่ยค่ะต้องลงทุนซ้ำ
ๆครับ ครับผม
ซ้ำไปเรื่อยๆแต่ของเราเนี่ยคือเรามองภาพนั้นคือเราเราเราเข้าใจว่าตัวแฟรนไชส์เนี่ยเราอยากให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราที่ทำ
อืม
เราไม่ได้อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้มาขายของแต่เราต้องการ
ฮะ ครับ
connection
ครับ
แล้วก็การสร้างแบรนด์ไปด้วยกันเราต้องการให้คนที่ซื้อแฟรนไชส์เราเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ทางบริษัทแม่เป็น
อืม ธุรกิจแฟรนไชส์ซีของคุณรุ่งทิวาเนี่ยมีจุดเด่นที่ต่างกว่าแฟรนไชส์ซีทั่วๆไปยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะคือเราดูแลทั้งหมดนะคะ
ฮะ
เราดูแลเราคิดแทนเขาเลยคือมันมากกว่า
อืมไม่งั้นเดี๋ยวเขาคิดไม่ออกนะครับ
แฟรนไชส์ซีนี่พูดตรงๆมากกว่าแฟนอีกนะคะคือเราต้องดูแลเราแล้วแฟรนไชส์ซีของเราเนี่ยเราดูแลกันสิบปี
นะฮะ ครับ
ทำไมถึงสิบปีเพราะเรากำลังคิดว่าเออตัวอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่า ถ้าเกิดเราซื้อแฟรนไชส์เราไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดอยากเซ็นสัญญาต่อบางบริษัทเนี่ยไม่เซ็นให้
ครับ
เพราะว่าเห็นว่าตัวนี้ location ที่แฟรนไชส์ไปลงเนี่ยดีบริษัทเลยทำเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นะคะนั่นนั่นก็เป็นปัญหาของแฟรนไชส์ที่เขาเกิดกันขึ้นมา
ครับ
เราก็เลยตัดตรงนี้ทิ้งไม่อยากให้ตัวแฟรนไชส์เนี่ยต้องลงทุนเพิ่มลงทุนต่อเพราะว่าการที่เรามาเนี่ยเราต้องการที่ให้เขาประสบความสำเร็จเหมือนกับของเราเพราะฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยก่อน
ฮะฮะ ครับ เราก็ช่วยเจรจาอะไรลักษณะนี้ให้ไม่ว่าจะเป็นสัญญากับห้างหรือว่าเป็น
ใช่ ใช่ค่ะเราจะดูให้หมดเลยแม้กระทั่งตัวห้างเนี่ย
ครับ
บางทีแฟรนไชส์เนี่ยบอกแค่บอกเราว่าอยากได้พื้นที่ที่ไหนในดวงใจ
อ่าฮะครับ
อยากเปิดที่เนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปคุยให้
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็จะมี condition ที่ดีให้นะคะ
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ห้างก็จะให้เราค่อนข้างดีเหมือนกัน
อืมฮะตรงนี้เป็นธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยที่มันมีความแตกต่างเนี่ยฮะเราดูแลความแตกต่างของแฟรนไชส์ซี่ของเราอย่างไงบ้างฮะ
คือเราเริ่มจากอันแรกเลยนะคะก็คือเรื่องสมมติคนเข้ามาก่อนว่าจะเป็นยังไงเราดูแลเราเราดูเราเราคัดเลือกบุคคลนะคะ
ครับ ครับ
ว่าที่จะมาซื้อสัญญาแฟรนไชส์เราเนี่ยเป็นยังไงคือเราไม่ปล่อยทุกคนเพราะเราอย่างที่บอกว่าเราต้องการแบรนด์เนี่ยให้เข้มแข็งเราต้องการ connection ที่ดีนะคะแต่ละคนเราจะดูว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าความจริงแล้วร้านซูรุซูรุเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องจบอะไรมามากมาย
ฮะ อืม ครับ อืม ครับ
คือเราสามารถเรากำลังจะสร้างนะคะคนที่ไม่สับไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
เราสร้างเขาให้เป็นนักธุรกิจให้ได้
อืม
ค่ะ
ฮะ
โดยที่ว่าเป็นยังไงเราเริ่มจากอะไรด้วยการที่ง่ายที่สุดค่ะ
ทีนี้เขาเดินมาเนี่ยเขาอยากจะเปิดแฟรนไชส์กับทางคุณรุ่งทิวาเนี่ยเขาต้องเอาอะไรมาบ้างครับ
คือ
เอา
อันดับแรกนะคะคือเราต้องมีการสัมภาษณ์ก่อน
ครับ
มีใบสมัครมีให้กรอกอะไรนะคะซึ่งเป็น open question เลย
อ่า ฮะ ครับ
ซึ่งไม่ความจริงแล้วคำถามเนี่ยจะแบบเป็นคำถามง่ายๆแต่คือดูดูทัศนคติ
อืมฮะ
ของตัวคนแฟรนไชส์นะคะคือเราไม่ได้เน้นที่ว่าคุณต้องจบการศึกษาอะไรมาหรืออะไรยังไงแต่เราดูว่าคุณมีความพร้อมแค่ไหนในการทำธุรกิจนี้
ครับ ครับ อืมครับ
นะคะหนึ่งความพร้อม
ครับ
สองความตั้งใจแล้วก็ หลังจากนั้นนะคะถ้าเกิดคุณไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
ตัวซูรุซูรุเนี่ยจะสอนให้คุณเป็น
อืม
สอนให้คุณเป็นทั้งหมดไม่ว่าจะดูแลคน human resource ยากมากนะคะว่าจะดูแลพนักงานยังไงดูแลระบบอะไรยังไงการตลาดเนี่ยซูรุซูรุดูแลให้ทั้งหมด
ฮะ อืม
นะคะ inventory เรื่องสำคัญมากเราก็ดูแลให้
ครับ